อยากให้ลูกหลานใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ เอาไว้ฝึกอ่านเขียน ฝึกอ่านภาษาอังกฤษ ฝึกนับเลข ฝึกวาดรูป แนะนำแท็บเล็ตเครื่องนี้เลยนะครับ เป็นแท็บเล็ตหน้าจอขนาด 7 นิ้วจาก KiuMo มีแอป iWawa ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ได้นะครับ ลองดูอันนี้นะ ABC ลองไปที่ ABC Song ถ้าไม่จิ้ม ก็ไม่มีเสียงนะ มาลองนับเลขกันบ้าง แล้วเราก็พูดตามนะครับ
I am number one.
I am number one.
I am number one.
I am number one แล้วลองดูอันนี้ แล้วก็ไปวางให้ตรงกับรูปนะครับ นี่แบบนี้ circle โอเค มีบอกด้วยนะ แล้วก็ถ้าวางไม่ถูก ไม่ได้ไม่ผ่านต้องลากเส้นให้ถูก
Circle.
แบบนี้ปึ๊บปึ๊บ
Circle.
Circle circle
Circle.
ง่ายๆแบบนี้เลย มีแอปวาดรูประบายสีให้ด้วยนะครับ เลือกรูปภาพต้องการระบายสีได้เลย และมีเกมเอาไว้ให้เล่นผ่อนคลายด้วย โหลดแอปเพิ่มเติมผ่านทาง Google Play Store ได้ มี YouTube Kids ดูหนังดูการ์ตูนผ่านทาง YouTube Kids ได้ แท็บเล็ตรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อผ่านทาง Wi-Fi ได้นะครับ เป็นสัญญาณ Wi-Fi 2.4G แล้วก็มีบลูทูธให้ด้วยนะ รันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน13 เคสซิลิโคนอย่างดี ป้องกันการตกกระแทก เคสซิลิโคนสามารถหมุนได้ 360 องศาเลยนะครับ จะวางแท็บเล็ตเป็นแนวนอนก็ได้วางแท็บเล็ตเป็นแนวตั้งก็ได้ มีสายของแท็บเล็ตให้ ปากกาทัชสกรีนหน้าจอ อะแดปเตอร์พร้อมสายชาร์จ สนใจกดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลย